สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวัยลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตตยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา7 5็นาฬิกา56นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษณราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยายลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรในการทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์สายพันธุ์ผสมชื่อคุณเตยงามเพศเมียอายุ3ปี6เดือนและสุนัขของประชาชนชื่อมีตังสายพันธุ์อเมริกันบุลลี่เพศเมียอายุ3ปี8เดือนในการนี้ทรงงานวิสัญญีศัตวแพทย์วางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขที่ควรรับการรักษาอาการเจ็บป่วยและทรงติดตามสัญญาณชีพพร้อมทั้งทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัด การดูแลสุขภาพสัตว์เป็นหนึ่งในพระกรณียกิจสําคัญของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรวัลลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตติยราชนารีที่จะช่วยให้มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยปัจจุบันสุนัขและแมวเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดก,กับมนุษย์มากที่สุดและเป็นพาหะสําคัญที่ทําให้เกิดการแพร่กระจายของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาและเป็นอันตรายถึงชีวิต สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนการทำหมันถือเป็นวิธียับยั้งการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุดอีกทั้งยังช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์และช่วยป้องกันการเป็นสัตว์ลดพฤติกรรมดุร้ายนอกจากนี้การทำหมันให้กับสัตว์ที่มีอายุตั้งแต่4เดือนขึ้นไปหรือเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกลดการเกิดเนื้องอกที่ต่ำโนในสุนัขเพศเมียได้ด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสําหรับเด็กมอกแบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีทรงห่วงใย,ยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กแรกเกิดและเด็กเล็กในโอกาสนี้ทรงพร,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 ระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานสําหรับเด็ก262ถุงซึ่งส่งบรรจุสิ่งของเครื่องใช้สําหรับเด็กเป็นพิเศษประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าหม่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสําเร็จรูปสําลีฟองน้ําเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดและซักล้างรวมทั้งสิ่งของที่จําเป็นสําหรับเด็ก กับเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค1,000พันถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนรัษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่รัษฎรต่อไปและมอบแก่รัษฎรอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนที่สนามกีฬากลางจังหวัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้รัษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกาภัยหมู่ที่12ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ห้องสอน5ครอบครัวเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหาการุณาที่คุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหาการุณาทั้งนี้องคมนตรีพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ส่วนรชาชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่สารากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย องคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการน้อมนำพระบรมราชโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปปรับให้เป็นแผนแม่บทเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อนตลอดจนให้ประสานความร่วมมือในด้านต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความคล่องตัว พายุโซนร้อนคาจิกิพัดผ่านและปกคลุมจังหวัดแม่ห้องสอนทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องตั้งแต่วันที่26สิงหาคม2568ส่งผลให้ลำน้ำแม่ละมาดและลำน้ำแม่จ๋าเอ่อล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและเกิดดินโคลนถลม่มบ้านเรือนราษฎรและทรัพย์สินถนนสะพานสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายและได้รับผลกระทบใน6อำเภอ27ตำบล110หมู่บ้าน ราศฎรเดือดร้อน7,231ครัวเรือนจังหวัดได้เร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้วองค์มนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินง,งานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยายลัยราชพัฒ์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นณมหาวิทยายลัยราชพัฒนกำแพงเพชรเป็นวันที่สอง พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยายลัยราชภัฏ์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจําปี2568ณมหาวิทยายลัยราชภัฏกํกำแพงเพชรเป็นวันที่สองวันนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสําคัญของมหาวิทยายลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษาและร่วมถอดบ,บทเรียนภาพรวมการดำเนินงานในด้านต่างๆ รวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชพัฒนับตั้งแต่ปี2,560จนถึงปัจจุบันให้กับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชพัฒกำแพงเพชรจำนวน410คนเพื่อสร้างความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยายแลัยและเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในจิตวิญญ,ญาณร,ราชพัฒน์ ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมการพัฒนาและดูแลประชาชนในท้องถิน่นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศให้มีความยั่งยืนสืบไปพร้อมกันนี้องคมนตรียังได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาส่วนต่างๆประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษาประธานสภาน,นักศึกษาและประธานสโมสรน,นักศึกษาพร้อมด้วยคณะ เข้าพบปราพูดคุยหาหรือเป็นการส่วนตัวเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตและการดําเนินกิจกรรมต่างๆของนักศึกษารวมทั้งกิจกรรมการพัฒนาซอฟต์สกิลด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมของมหาวิทยายลัยราชภัฏกํกรรแพงเพชรองค์มนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดสงขลาพร้อมมอบทุนพระราชทานรุ่นที่7 ค่ะด้วยในส่วนนี้ทช้ให้เป็นพัดลมจังหวนดศรีสะเกเข้าร่วมการแข่งขันธศาสตร์และธุรกิจเลี้ยงองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์11อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตั้งขึ้นปี2479เดิมชื่อโรองเรียนประชาบาลตำบลคลองแดน3วัดศิขารามและโรงเรียนบ้านคลองแดนต่อมาปี2 5 0 6 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนและเปลี่ยนชื่อปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นักเรียน151คนมุ่งพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์จัดการเรียนรู้เชิงรุกทั้งทางวิชาการกีฬาและอาชีพตามความสนใจน้อมนำหลักปรัชญายเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับนักเรียน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์การกีฬาไปมอบให้กับนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมตําบลตลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นปี2482ตั้งอยู่ในพื้นที่แหลมตลลุมพุกสถานที่เกิดมหาวัตภัยเมื่อปี2505จุดกำเนิดมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามโรงเรียนในปี2529ว่าราชประชานุเคราะห์และเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพียงแห่งเดียวที่ไม่มีหมายเลขต่อท้าย เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่3นักเรียน109คนมุ่งพัฒนาหลักสูตรให้ผู้เรียนมีคุณภาพพัฒนาทักษะหลากหลายอาทิกระบวนการคิดการแก้ไขปัญหาทักษะทางสังคมวิทยาศาสตร์ทักษะอาชีพและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สอดพ้องพระบรมราชโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาเพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมือง โอกาสนี้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์4ตําบลปากภูนอําเภอเมืองนครศรีธรรมราชตั้งขึ้นปี2502ตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพ,พลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปใต้การดูแลของมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะห์เปิดสอนชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมะศึกษาปีที่6แบบไปกลับ มีนักเรียน95คน,นครูและบุคลากร11คนในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้องค์คมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำารงชีวิต เน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่อนุบาลส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์ให้เหมาะสมตามวัยและในระดับชั้นประถมะศึกษามุ่งจัดก,การเรียนรู้เชิงรุก active learning เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคตองค์คมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดสงขลาพร้อมมอบทุนพระราชทานรุ่นที่7 วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาตรวจเยี่ยมการดำเนินง,งานของโรงเ,ร,เรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่อำเภอเทพ,พาและอำเภอจนะสแห่งที่แรกโรงเรยียนบ้านป่าโอนอำเภอเทพ,พาเปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สม โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาถ่ายทอดแก่ครูและนักเรียนเรื่องการปลูกฝังค่านิยมด้านคุณธรรมจริยธรรมความมีวินัยความสามาคัคคีและการรู้รักการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพื่อวางรากฐานความสำเร็จในอนาคตของเยาวชน จากนั้นไปที่โรงเรียนวัดนิคมปราศาสตร์บุญชอบสาครินมิตรภาพที่149ตำบลเกาะสบ้าอำเภอเทพามีนักเรียน205คนโรงเรียนพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางสาวเสาหลัก5กลยุทธ์และเน้นสร้างพื้นฐานผู้เรียน4ด้านได้แก่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีงานทามีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดีซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรม12ประการ อ,อจากนั้นไปโรงเรียนบ้านนาอำเภอจนะมีนักเรียน1,129คนพร้อมทั้งประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารครูคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนและไปที่โรงเรียนบ้านคูในสังอำเภอจนะเปิดสอนระดับอนุบาล2ถึงมัธยมศึกษาปีที่3 พร้อมท้งมอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่7ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดสงขลาประจำปี2568จำนวน3รายเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาทั้งนี้โรงเรียนในพื้นที่อำเภอเทพาและมเภอจนะปางน้อมนำ,นำแนวทางโครงการกองทุนการศึกษามาขับเคลื่อนเพื่อสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมอย่างยั่งยืน มูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเตรียมจัดการแสดงโขนมูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาภาลี มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงถแถลงเตรียมการจัดการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิละปะชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีระหว่างวันที่6พฤศจิกายนถึง8ธันวาคม2568ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลอง2โอกาสมหามูลคลในปี2568ได้แก่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าเศรีกิจ รรพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา9 3พรรษศา12สิงหาคม2568และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา7 3พันปศา28การ,รกฎา,าคม2568 มูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจึงคัดเลือกตอนสัตยาพาลีเป็นเรื่องราวของพญาพาลีกษัตริย์วานนอนเมืองขีดขินที่เสียสัตย์จะเพราะความหลงผิดแต่ภายหลังมีความสำนึกผิดในสัตย์จะผลของการเสียสัตย์ของพาลีนำเข้าสู่เรื่องราวมากมายที่จะให้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลินได้รับทั้งความบันเทิงและข้อคิดเรื่องการรักษาสัตย์จะรวมถึงคุณธรรมความกตันยูความซื่อสัตย์รู้รักษา,มาัมคีรู้จักหน้าที่ที่ต้องพึงปฏิบัติ ผู้สนใจจะเปิดจำหน่ายบัตรมาตั้งแต่ตตั้งแ่วันที่12สิงหาคมบัตรราคา2,000บาท1,800บาท1,000บาท800บาทและ600บาทร,รอบนักเรียนราคา200บาทจำหน่ายบัตรที่ไทยทิตเมเจอร์ทุกสาขาโทรศัพท์หมายเลข02 262 3456สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเ w w บไซต์ไทย Ti m a j o r a r .com จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ